ราศีมีนที่เป็นคนกลางซื้อขายทรัพย์สิน
อือฮึ
อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนและได้แบบปุบปับแล้วก็ก้อนใหญ่
อืม
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงเดือนเก้าราศีมีนก้าวไปเก็บเกี่ยว
ก้าวไปเก็บเกี่ยว ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ ชาวราศีมีนนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะแล้วก็จริงๆแล้วจังหวะที่ดีของราศีมีนเนี่ย
ครับ
มันมีช่วงระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสำคัญนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของเรานะคะ ถือว่าได้ตำแหน่งมั่นคงนะคะ ก่อนจะรู้ว่ามั่นคงเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือนะไปดูดีกว่าว่าอันดับแรกนะคะมีความมั่นคงในเรื่องใดบ้างนะ ชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องงานนะคะนะ มีโอกาสนะเจอความมั่นคงหรือมีความมั่นคงนะคะ หรือใครที่ทำงานประจำนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถนะ อยู่ในงานประจำหรืองานที่สามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คุณมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆนะคะ คุณมีโอกาสได้สิ่งที่นะคะ เป็นสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาหยุดฟึกไว้ให้คุณพอดีก็คือเรื่องความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แต่ถ้าคุณค้าขายหรือทำอะไรก็มีโอกาสเฮงปังเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมองด้านไหนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเฮงปังมากในเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนอย่านิ่งนะคะ ช่วงนี้นะอะไรนะอย่าหยองเหรอ
อืม
<laughs> อย่ากลัวนะคะ ก้าวเข้าไปนะ ก้าวไปหรือเดินไปทำไปอะไรไปที่แบบว่าให้เราเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในด้านเกี่ยวกับความรู้หรือกิจการงาน จะทำให้คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากๆ แล้วก็ถ้ามองนะคะ แทบจะไม่มีอุปสรรคเลย เพราะอุปสรรคของคุณเนี่ยเริ่มหายไปนะคะ ตั้งแต่ประมาณสักครึ่งเดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคของเราแทบจะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีของคุณมากๆ อันนี้คือเรื่องแรก แล้วเรื่องที่สองที่มันเพ้นมันข้องเกี่ยวกันก็เลย ก็คือต้องบอกนะ ก็ชาวราศีมีนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณมีโอกาสนะคะ ไปเก็บเกี่ยวไปผลประโยชน์ในเรื่องที่คุณลงทุนไว้ก็ได้ หรือสามารถมีหลักทรัพย์นะคะ มีบ้าน มีรถนะ อสังหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองว่าเอ้ยเมื่อก่อนฉันเดินผ่านๆมา ฉันแค่ไปมองบ้านไว้นะคะ ฉันไม่สามารถที่จะไปเป็นเจ้าของได้ แต่ช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องเหล่านี้นะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะนะคะ หลังนะคะ หลังวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างจะเด่นที่สุดในช่วงนี้นะคะ ทำเอกสารสัญญานู่นนี่นั่นได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีมีนท่านใดนะคะ อยากมี อ่า กิจการงาน อยากซื้อที่ซื้อทาง หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์หรือทรัพย์ของตัวเองเนี่ย ให้เริ่มนะคะ วันที่ อ่า สิบเอ็ด เป็นต้นไปจะดีที่สุดค่ะ
ชาวราศีมีนที่ทำงานประจำอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความมั่นคงมีความชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ชาวราศีมีนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับมีการขยับขยาย
อืม
ขยับขยายแบบสวนกระแส
อือฮึ
นะครับต้องใช้คำว่าสวนกระแสสวนทางชาวบ้านเขานะครับชาวราศีมีนที่ยังหลักลอยยังไม่มั่นคงมีเกณฑ์ที่จะตั้งหลักได้ปักหลักได้ตั้งตัวได้นะครับ
ใช่ อืม อืม ใช่ค่ะ
มีที่มีทางที่เราแบบเออตรงนี้แหละ location นี้แหละจ้องมานานเฮ้ยว่างแล้วลุยเลยเซ้งเลยอย่างเงี้ยมีเกณฑ์แบบนี้
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
นะครับชาวราศีมีนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะจะแนะนำนะครับ
อือฮึ
กรณีของชาวราศีมีนที่ทำอะไรหลายๆอย่างการ balance ทุกๆอย่างการจัดสรรทุกๆอย่าง
อือฮึ
เรารู้อยู่แล้วเราไม่สามารถวางอย่างใดอย่างหนึ่งได้เพราะฉะนั้นตัวเราเองณขณะนี้มีระเบียบมีวินัยดาวบังคับ
อืม อือฮึ
เราก็ต้องทำเต็มที่จัดระเบียบจัดวินัยจัดทุกอย่างให้มันลงตัว
อืม
ในเวลาหนึ่งวันเราสามารถทำอะไรได้ครบไม่ครบจัดสรรให้ครบ
อือฮึ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยดาวช่วยแล้วเราก็ต้องช่วยเราก็ต้องเสริมดาวนะครับดาวสามสิบตัวเราอีกเจ็ดสิบต้องทำให้มันสมบูรณ์
อือฮึ ใช่ค่ะ
นะฮะคราวนี้มาในเรื่องของการเงินบ้าง
อืม
ดาวการเงินเนี่ยอาจจะช้ากว่าการงานนิดนึง
อืม
มันอาจจะดูแบบไม่ทันกันนิดนึงอ่ะเงินอาจจะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่เออชาวราศีมีนที่ทำงานคาดหวังเรื่องตำแหน่งคาดหวังผลประโยชน์อันนี้ไม่พลาด
อืม อืม อือฮึ
แต่ถ้าทำแล้วคาดหวังเงินโดยเฉพาะเงินแบบเร็วๆเนี่ย
อืม
หรือคุณต้องการจะล่นเงินให้มันเร็วมาเนี่ย
อืม
ช่วงต้นเดือนเนี่ยทำเลย
อือฮึ
แต่ถ้าผ่านกลางเดือนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะช้าแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะยากขึ้นแต่มันช้าลง
อืม อือฮึ
ช้าด้วยสภาวะการของอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ขององค์กรเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันช้าลง
อืม ของขั้นตอน
ใช่เงินของชาวราศีมีนจะช้าโดยปริยายในช่วงครึ่งเดือนหลัง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นจะตามเงินจะทวงเงินจะติดต่อลูกหนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งจะติดต่อขอผ่อนผันผ่อนปลนจากเจ้าหนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ
อืม
จัดการเลยรีบทำนะครับมันจะสำลิดผลโดยเฉพาะชาวราศีมีนที่มีหนี้มีสินผ่อนนู่นเครดิตหนี้นะครับผ่านกลางเดือนไปแล้วเนี่ยถ้าเราติดค้างมาแล้วเรายืดเยื้อมาเนี่ยช่วงกลางเดือนหลังนี่บอกได้เลยกระอักเลือดได้เลย
อือฮึ อืม อืม
นะครับมันเสียหายได้เลย
ทุกข์ใจ
ถ้าเราถ้าเราสะดุดปุ๊บมันจะกลายเป็นเราบังคับหมุนพอบังคับหมุนคราวนี้หน้ากระทบหลังหลังกระทบหน้ามั่วหมดแล้ว
ช็อต
นะฮะชาวราศีมีนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายแบบกระจุกกระจิกโดยเฉพาะขายของชิ้นเล็กๆราคาไม่แพงมากสวนทางสวนกระแส
อือฮึ อืม
ขายดิบขายดีชาวราศีมีนที่เป็นคนกลาง ซื้อขายทรัพย์สิน
อือฮึ
อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนและได้แบบปุบปับแล้วก็ก้อนใหญ่
อืม
ชาวราศีมีนที่ขายของเก่าของมือสอง
อือฮึ
บอกได้เลยว่าคุณเตรียมหาตลาดสำรองได้เลยคุณขายดีแน่นอนนะครับ
อืม
โดยเฉพาะตลาดทางออนไลน์เนี่ย คุณจะได้แบบปุบปับ
อืม ไปดูเรื่องความรักบ้างนะคะ
ครับ
สำหรับความรักนะคะ ของชาวราศีมีนโอ ถือว่าจังหวะแรกนะคะ ต้นเดือนเนาะ จนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ด นี่ก็
ครับ
อาจจะระหองระแหง หรือว่าเขามีธุระ หรือว่าคู่ของเรานะคะ สมมุติถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอเจอนะคะ เขามีอุปสรรคนะคะ เขาต้องแก้ไขบางอย่าง ซึ่งเรื่องบางอย่างเนี่ย เขาเหมือนจะไม่อยากให้เราทราบให้เรารู้นะคะ คุณก็เนียนๆไปแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่บอกกล่าวไม่อะไร แต่สำหรับบางคนถ้าเกิดว่า เอ่อ ผลกระทบแล้วเขาต้องการให้เราช่วยเหลือจริง อันนี้คุณจะรับภาระหนักนะคะ
อืม
จากคู่ของคุณนะคะ แสดงว่าเขามีปัญหาหนักมาก คุณอาจจะต้องไป support แล้วรับภาระหนัก อันนี้ตัดสินใจดีๆ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากมายนะ เราต้องค่อยๆผ่อน ค่อยๆอะไรก็ว่ากันไป ค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆระดมมันสมอง เพราะว่ามันเป็นปัญหาหนักมากนะคะ ทีนี้สำหรับกลางเดือนหรือวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ย อันเนี้ยคู่คุณโอเคละนะคะ ตั้งมั่นตั้งหลักได้นะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้ แต่ว่าหลังวันที่ สิบเอ็ด จะดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็ถ้ามองภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างดี จะไม่ค่อยมีอุปสรรค จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะคะ อันนี้คือความหมายสำหรับคนโสดนะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ หลังวันที่ สิบเอ็ด ก็โอเคขึ้นนะคะ มีคนเข้ามา หนึ่งคน สองคนนะคะ สามารถคุยดูใจเลือกหานะคะ แล้วก็สานต่อความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจา หรือพูดไม่ถูกหูกันบ้าง อันนี้ลองใจเย็นดูนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสเจอคู่แท้ละ แต่คู่ของคุณคู่แท้ในช่วงนี้อาจจะปากดีหน่อยนะ หรือปากจัดไปนิดนึงนะคะ คุณในดวงคุณในพื้นเดิม คุณอาจจะได้คู่ที่ปากจัดก็ได้นะคะ เพราะงั้นอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่ตัดสินใจนะคะ
กรณีคนโสดเนี่ย มันจะเป็นสองอย่างแหละถ้าไม่ปากจัดก็วิชาการจ๋าจนคุณรำคาญคุณเบื่อเออมันจะอะไรนักหนาว่าวิชาการตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างนั้น
อืม
กรณีของคนมีคู่อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่า
อืม
ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะปัญหาเยอะหน่อยจากคู่
อืม
แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเบามันเบาก็จริงนะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาต่อเนื่องแล้วเคลียร์ไม่จบเนี่ยครึ่งเดือนหลังนี่บานปลายเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเคลียร์ให้มันจบหรือเคลียร์ให้มันบางไปเลยอย่าให้มันเลื้อรังมาถึงครึ่งเดือนหลัง
อืม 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 ค่ะ
เพราะถ้าลามมาถึงถึงครึ่งเดือนหลังเนี่ยปัญหามันจะทวีคูณ
อืม
นะครับมันจะทวีคูณเพราะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีน เคลียร์ได้เคลียร์
อืม
ถ้าเคลียร์ไม่ได้ หันหลังเลยหันหลังเลยพอพ้นกลางเดือนหน้าก็ว่ากันอีกที
อืม ใช่ เพราะว่ามันจะกระทบเงินคุณอย่างมากอืม
อืม ใช่ และที่สำคัญนะครับชาวราศีมีนที่มีครอบครัว
ค่ะ
สังคมเพื่อนคุณหรือว่าเพื่อนของแฟนคุณนี่แหละ ตัวการจะทำให้บ้านคุณร้อน เพื่อนของแฟนจะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรก
อืม
เพื่อนของเราจะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมันจะสลับกันชัดเจน
อืม เลิกคบ <laughs> ชั่วคราว
ใช่ นะชั่วคราว
อืม
นะคราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับ
ค่ะ
สุขภาพของชาวราศีมีน หน้าอก
อืม
หน้าอกลำตัวไล่ไปหมดเลย ระบบภายในทั้งหมดเลยครับตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงท้องน้อย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วคือคือคือมันมีเกณฑ์รวน มันมีเกณฑ์รวนชัดเจนนะครับ อยู่ดีๆวูบระบบความดันอย่างเงี้ยระบบเลือดผิดปกติผิดเพี้ยน
อืม ค่ะ
ชาวราศีมีนเดือนนี้ดูเหมือนอาจจะไม่ค่อยเจ็บป่วยนะ อาจจะไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม
แต่เป็นแล้วแบบหามส่งโรงพยาบาลได้เลย
อืม เนาะ
อ่าเจ็บคอไอนิดๆหน่อยๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ปล่อยเลยเถิด
อือฮึ
ลาม ร่วงส่งโรงพยาบาล
อืม
ชาวราศีมีนเป็นราศีเดียวที่มีโอกาสปล่อยปละละเลยสุขภาพแล้วถึงขั้นแอดมิด
ค่ะ
ครับ จะแนะนำน้ำหอมกลิ่นราชาวดีนะครับ
ค่ะ
กลิ่นบู๊กลิ่นลุยให้กับชาวราศีมีนนะครับเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยตอนนี้ตัวเองมีกำลัง
อืม อืม อือฮึ
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีกำลัง
อืม
คู่เรามีกำลัง แต่ในทางกลับกันศัตรูเราก็มีกำลัง เพราะฉะนั้นน้ำหอมกลิ่นราชาวดีเป็นกลิ่นปะฉะดะ
อือฮึ อืม
ทุกๆการบู๊ทุกๆการลุย ทุกๆการต้องเข้าห้ามหันหรือว่าต่อสู้หรือว่าแข่งขัน แนะนำชาวราศีมีนใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดี
อืม
อีกในหนึ่งนะครับ ถ้าจะต้องไปเจรจาเพื่อผลประโยชน์น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะฉีดตัวเอง
อืม
พรมที่ตัวเอง แล้วไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปคุยไปเจรจาในสถานะที่เราเป็นรอง
อือฮึ
ให้ใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์คุณจะประสบความสำเร็จครับ
อืม โอเค
ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ บ้านเมืองแบบนี้ข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะครับ ขอให้ท่านก้าวผ่านทุกๆปัญหาไปได้ ขอให้ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันผ่านไปได้ ขอให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีกำลังกายมีกำลังใจผ่านทุกๆปัญหานะครับ
อืม นะคะ ชาวราศีมีนช่วงเดือนนี้นะคะ มักจะมีปัญหากับ
อืม
พี่น้องนะคะ
ครับ
สังคมเพื่อนข้างบ้านนะป้าข้างบ้านนะเพราะงั้นใจร่มๆนะคะ
อืม อืม
ใจหนักแน่นนะคะ อย่าไป อ่า เขาเรียกว่าขึ้นหรืออย่าไปอะไรกับเขามากนะ จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยนะคะ
ครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ